สวัสดีค่ะ จากช่องอาริยา 96359 นะคะ วันนี้นะคะ เราถักแถวที่ 5 นะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ของแถวที่ 5 ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจบแถวที่ 5 แล้วก็ต่อแถวที่ 6 กันเลยนะคะ พอเรามาถึงดอกสุดท้ายดอกนี้ เราโซ่ 5 นะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ ต่อไปก็จะเหมือนเดิมค่ะ โซ่ 5 โซ่ 5 นะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ก็จะเป็น 1 ช่อง 2 ช่องนะคะ เท่ากับดอกอื่นๆแล้วนะคะ แล้วทีนี้ตอนจบตรงนี้นะคะ ดอกนี้นะคะ เราถักไว้ที่โซ่ 1 หลักนะคะ แล้วก็พอ 1 คอ 1 2 3 3 หลักนะคะ รวมหลักโซ่นะคะ เป็น 4 หลักนะคะ เราก็เลยเดี๋ยวจะเพิ่มให้ครบ 7 นะคะ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 เราจะเพิ่มให้ครบ 7 นะคะ โดยที่มีแล้ว 4 นะคะ แล้วก็เพิ่มไปที่ 3 นะคะ พอ 1 คอในช่องนี้นะคะ ช่องสุดท้ายหรือช่องแรก 3 หลักค่ะในช่องเดียวกัน 2 3 ค่ะ 3 หลักนะคะ เสร็จแล้วก็ควักธรรมดาค่ะที่บนหลักโซ่ค่ะ บนหลักนะคะ ก็คือด้านบนสุดตรงนี้ เพราะว่าหลักที่เป็นหลักโซ่เรานับเป็นหลักที่ 1 นะคะ ค่ะ ดอกนี้จะได้แบบนี้นะคะ ดอกเริ่มต้น ดอกสุดท้าย ดอกเดียวกันนะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มต้นแถวที่ 6 กันตรงนี้นะคะ เริ่มต้นที่โซ่ 3 ค่ะ 1 2 3 ค่ะ โซ่ 3 เป็น 1 หลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่อีก1ห่วงค่ะ พอ 1 คอค่ะ ที่ระหว่างหลักที่เป็นหลักโซ่หลักนี้ กับหลักที่ 2 คือหลักนี้ หลักนี้นะคะ เราจะพอ 1 คอ เดี๋ยวหลักโซ่นะคะ ถือว่าเป็นหลักแรก ถือว่าเป็นช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ จะได้เอาใหม่นะคะ หลักโซ่นะคะ พอเราเชื่อมต่อเสร็จนะคะ เราควักธรรมดาดีกว่านะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นที่ช่องนี้นะคะ นั่นนะคะเราควักธรรมดามาก่อนนะคะระหว่าง หลักที่หลักโซ่หลักแรกหลักนี้แล้วก็หลักที่2นะคะเราก็จะอยู่ระหว่างหลักที่1กับหลักที่2นะคะ หลักที่1กับหลักที่2ตรงกลางนะคะ ต่อไปค่ะโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะโซ่3เป็นหลักแรกค่ะ แล้วก็โซ่1เป็นขั้นค่ะ แล้วก็พอ1คอค่ะ หลักโซ่หลักนี้เท่ากับว่าอยู่ที่ช่องนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะพอ1คอที่ช่องถัดไปคือช่องนี้ระหว่างหลักที่หลักถัดไปกับหลักถัดไปอีก1หลักค่ะ แล้วก็โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องสุดท้ายช่องนี้นะคะ1หลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เริ่มต้นแถวที่6นะคะ ได้แบบนี้ต่อไปค่ะควักธรรมดาค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้ ต่อไปโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องแรก ระหว่างหลักที่1กับหลักโซ่หลักนี้ โซ่1ค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปช่องนี้ โซ่1ค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะโซ่1แล้วก็พอ1คอที่ช่องถัดไปจนครบดอกนะคะ พอ1คอค่ะ โซ่1พอ1คอ แล้วก็โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ โซ่1ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่1ค่ะพอ1คอที่ช่องถัดไปช่องนี้เลยแล้วก็จากนี้ไปนะคะเราก็จะโซ่1แล้วก็พอ1คอที่ทุกช่องไปเลยนะคะ จนครบลายดอกนะคะจนครบดอกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะโซ่5แบบนี้แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะแถวที่6นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบแล้วก็ต่อแถวที่7กันอีกทีหนึ่งค่ะสำหรับแถวที่6ก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่6นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของแถวที่6แล้วนะคะตรงนี้ พอเรามาถึงดอกสุดท้ายนะคะ ดอกนี้นะคะแถวที่6ดอกสุดท้าย เดี๋ยวเราจะจบแถวที่6นะคะแล้วก็ต่อแถวที่7กันนะคะตอนนี้ก็ตรงนี้นะคะ โซ่1ค่ะ พอ1คอที่ช่องแรกช่องนี้นะคะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะช่องนี้นะคะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อกับหลักแรกนะคะที่เป็นหลักโซ่นะคะเราจะ ควักธรรมดาที่หลักโซ่ เราจะเว้นไว้1ช่องนะคะ1ช่องโซ่นะคะตรงนี้ เราจะควักธรรมดาที่ก่อน1หลักนะคะ ให้เหลือไว้1ช่องโซ่เพราะว่า1ช่องโซ่เป็นช่องที่เว้นนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ดอกนี้ก็จะรวมกันได้1 2 3 4 5 6 7 8 8หลักนะคะ8หลักเท่ากับ1 2 3 4 5 6 7 8เหมือนทุกดอกนะคะก็จะได้8หลักเหมือนกัน ตรงนี้ก็ได้8หลักนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่7แถวที่7นะคะแถวที่7เราจะเริ่มต้นที่ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะช่องนี้ เราจะเริ่มต้นที่โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ โซ่3นะคะ เสร็จแล้วพอ1คอที่ช่องถัดไปช่องนี้1หลักค่ะ โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองนะคะ ใหม่นะคะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองนะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ1หลักค่ะ โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ต่อไปค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ โซ่3 1 2 3ค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราเริ่มต้นแถวที่7ตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ยังไม่ครบดอกนะคะ เราก็จะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ พอ1คอที่ช่องแรกช่องนี้ 1หลักค่ะ โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอ1คอค่ะที่ช่องถัดไป โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเอง เราจะพอ1คอนะคะ แล้วก็โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองนะคะ ทุกช่องนะคะ จนครบดอกเลยนะคะ แถวนี้เราจะได้ทั้งหมด9หลักนะคะ ต่อดอกนะคะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่3ควักธรรมดาค่ะ พอ1คอค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ พอ1คอค่ะ โซ่3ควักธรรมดาค่ะ พอ1คอค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ค่ะ ครบดอกแล้วนะคะ เราก็จะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ดอกถัดไปนะคะ ทุกดอกนะคะ เราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันทุกดอกเลยนะคะ วนไปจนครบแถวนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ จบตอนสุดท้ายนะคะ ที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบแถวที่7แล้วก็ต่อแถวที่8กันอีกทีนึงค่ะ สำหรับแถวนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่7นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ของแถวที่7นะคะ ตรงนี้นะคะ ดอกสุดท้ายของแถวที่7นะคะ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อแถวที่7ให้จบแล้วก็ต่อแถวที่8กันนะคะ ตอนนี้คือดอกสุดท้ายดอกนี้ พอเราทำดอกนี้เสร็จนะคะ ดอกเต็มนะคะ อันนี้คือดอกที่ไม่เต็มนะคะ เราก็จะ เหมือนเดิมค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องแรกช่องนี้1หลัก โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองนะคะ พอ1คอที่ช่องถัดไปเลยค่ะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอ1คอค่ะ โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอ1คอค่ะ โซ่3ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอ1คอค่ะ ช่องนี้นะคะ โซ่3ค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อกับหลักแรกนะคะ ที่เป็นหลักโซ่หลักนี้นะคะ ควักธรรมดานะคะ ที่บนหลักโซ่ห่วงบนสุดนะคะ ของหลักนะคะ ตรงนี้นะคะ ได้แบบนี้ โซ่3ค่ะ 1 2 3ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ที่ ตรงนี้เลย ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่7นะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่8นะคะ แถวที่8เราจะเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือจบแถวที่7นะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่8นะคะ แถวที่8เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่หลัก ควักธรรมดาที่หลักนี้เลยนะคะ หลักที่เป็นหลักโซ่หลักแรกนี้นะคะ ของธรรมดานะคะ ได้แบบนี้นะคะ ควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังนะคะเอาใหม่ เอาใหม่นะคะตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังนะคะหลักโซ่หลักแรก ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามไป2หลักนะคะ ข้ามหลักถัดไป1 2 2หลักไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักถัดไปนะคะหลักที่3ก็คือจะเป็นหลักสุดท้ายนะคะของดอกนี้นะคะดอกแรก ตรงนี้นะคะควักธรรมดาค่ะคล้องจากด้านหลัง ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่หลักแรกของกลีบถัดไปหลักแรกของดอกถัดไปนะคะคือตรงนี้หลักที่1คล้องจากด้านหลังนะคะหลักที่1ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามไป2หลักค่ะ1 2ไปคล้องจากด้านหลังหลักที่4นะคะ1 2 3 4ข้ามหลักที่2กับหลักที่3ไปคล้องด้านหลังหลักที่4นะคะ หลักที่4ของดอกนะคะ ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ตรงนี้เราจะข้ามหลักที่5นะคะหลังนี้คือหลักที่5เราจะข้ามไปคล้องจากด้านหลังหลักที่6นะคะหลักนี้ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ โซ่5เราจะข้าม หลักที่1 2 3 4 5 6เราจะข้ามหลักที่7กับหลักที่8ไปนะคะเราจะไป คล้องจากด้านหลังหลักที่9นะคะควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่9นะคะ ได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาค่ะจากด้านหลังคล้องจากด้านหลังหลักที่1ของดอกถัดไป โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามหลักที่2กับหลักที่3ไปคล้องหลักที่4จากด้านหลังควักธรรมดาค่ะ โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามหลักที่5ไปคล้องข้างหลังด้านจากด้านหลังหลักที่6ค่ะ โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ข้ามหลักที่7กับหลักที่8ไปคล้องจากด้านหลังหลักที่9ค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ โซ่5แล้วก็คล้องจากด้านหลังหลักที่1ข้ามไป2หลัก แล้วก็คล้องจากด้านหลังหลักที่4ข้ามหลักที่5ไปคล้องจากด้านหลังหลักที่6ข้ามหลักที่7ที่8ไปคล้องจากด้านหลังหลักที่9นะคะ ทุกดอกไปเลยนะคะ จนครบแถวนะคะ จนมาถึง จุดนี้จุดสุดท้ายคือดอกนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อแถวที่9กันอีกทีนึงนะคะ สำหรับแถวที่8นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ